โอ้โห
แท้เลย
ไอเป็นเป็นปลาที่ยังยังดิ้นอยู่ยังยังยังไม่ ยังสดสดอยู่ใช่ไหมคุณลุง
ครับยังสดๆอยู่
ยังยังกระดุกกระดิกอยู่
อืม
แบบนี้บอกมันยังดิ้นดิ้นอยู่
กระดูกกระดิกอยู่เลย
โอ้โห สดจริงๆปลาจากแม่น้ำมูลนะคะพี่น้อง
มันยังดิ้นก็ใส่ถุงมามันยังดิ้น
ดู เออ คุณลุงนี่ก็ชอบทำอาหารหลายเนาะ ไปที่ไหนก็ทำแต่อาหาร
เอาอีก
โอ้โหทำอาหารตลอดเลยคนนี้ อืม
พริก
กี่บาท
อันนี้
โอ้
บาท
ไปเรื่องพริกสดน้ำเหลือง
สดไม่อยู่
พริกสดมี
มี
ทำอาหารเก่งแบบนี้คุณลุงจะต้องไปทำอาหารขาย
ของหน้าวีนั่นเอามายังหลายอยู่
อืม
มันเครื่อง
เก็บมากนะ
ป้าเป็นคนขายคุณลุงเป็นคนทำนี
เอา
่
ตายแล้วบริสุทธิ์ไข่เข้าไปคนนี้เจียวกินเข้าไปแล้ว
ไม่ใช่หรอก ป้าป้าไม่ใช่เป็นคนขายนะแต่ป้าจะเป็นคนถ่าย <laughs> เป็นคนถ่ายคลิป
เอ้า กินได้นี่ใส่พริกมาทำ
ไม่พวกนี้
<laughs> ป้าจะเป็นคนถ่ายคลิปให้คุณลุงเป็นคนทำนะ
โอ้มีโอ
แล้วก็ป้าก็เป็นคนกินเออ
ตะไคร้ใส่ร้าย ซื้อตะไคร้
ไม่เมื่อแม่นประแดกเจ้ามันอันนี้เบิร์ดหรือเปล่าเจ๊
สาก บอกขอสากนะ เรียนสาก
ซากซาก
อันนั้นนั่นแม่สากกระเบีย
อะไรนะคะ
เออ
ใครหยิบให้หน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ขึ้นมา
ค่อยต้องว่าค่อยๆวางกล้องก่อน
หัวคอตั้งแต่แล้วมั้งพี่ปอย
<laughs> เออ มีคนหยิบแทนละ
พอแล้ว
มันจะบอกมา
การมีหยังให้ซอยบ่ครับ
ครับใกล้แล้วแล้วล่ะครับ
ซอยอยู่ห่างๆไว้
อ่า
<laughs>
ซอยให้อยู่ห่างๆ บ่ดอกอยู่
ห่างห่าง
แถวนี้ให้กำลังใจกันนี่ละ
ให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
โอ้โอ้ย
มา มาเป็นดาราให้ป้าเปียกเลยมาเข้ากล้องเลย
ล่าง
มันไม่ตาย
ป่า ป่าบ่ทันตายยังเด่นอยู่
แล้วมือแล้วมือไม่เปื้อนเหรอคะคุณลุง
หืม
มือเมื่อสักครู่นี้ปลามันลงดินนั่น ไม่ต้องล้างด้วย
ซอยอยู่ห่างๆไว้
อ่า
น้ำคือบ่มาเนาะบาด
อ้าวน้ำไม่ไหล
โอ้มาอยู่ มาบ่ถึกละ
เออ
เปิดบ่ถึก
ที่มันนี่วิธีการเปิด
แต่เปิดไม่ถูกก๊อก
เปิดบ่ถึกช่อง
เอานี่
ซอยอยู่ห่าง
ขอครกด้วยนะ
พี่น้อง อยู่แถวนี้ละ
ขอครกกับสากด้วยนะ
เป็นป่าไข่อีกก้อนมีบ่ตัวนี้
โอ้โห มาเก็บภาพนะคะพี่น้องตอนนี้
ตัวนี้ไข่ไหม
เก็บภาพไปฝาก มาดูคุณลุงทำอาหาร สุดยอดเลยวันนี้
บ่ได้บีโคก
อ่า
มันมันบ่ทัน
อยู่สิ
คลิปนี้ต้องปังแน่ๆ
แห้งมันเปียก
วิวหลักล้าน <laughs> เมียนวะ
นี่ปลานกเขาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
นี่เด็กโคก
เออ
ตาเอามาตำให้ก็ได้
ปลาอะไรลูกทำไมเรียกมันว่าปลานกเขา มันเหมือนนกเขาตรงไหนคุณลุง
อ่ามันหนามันคือนกเขา
เหรอ
หนามันมุมมุม
บ่
อ้าวมุมมุม มุมนี่บ่แม่น นั่นเด้อพ่อใหญ่มุมเว้ย
<laughs> ไม่ใช่หน้ามุมมุม ปลายังไม่รู้ เซียวเซียวหน้ามุมมุม <laughs> โอ้ยเนาะ ดีนะ
ไปไปเอาหนังสือเลยลงไปหาข้างล่างเดินไป
เอาไม่ขายบ่
ปลาแม่น้ำมูลนะครับปลานกเขา เนื้อเนื้อนี่เนื้อดีมากเลย
เขาไม่ใช่นกเรา
ครับปลานก
นกเขาไม่ใช่นกเรา
เกือบอาจารย์ได้กินปลากดแล้ว ปลากดใจ
ปรากฏว่าวะ
เราได้กินปลากดแล้วห้ามไว้ก่อน
อืม
กดค่อยแล้วกดแรง
ว่าเสือปลากดยูเล็กไม่กิน โอ้ปลาสดจริงๆนะพี่น้องเมื่อนี้มีเมนู อูขี่มานั่ครับอูไข่ปลาพร้อม
ไข่ไข่
อย่างนั้นได้สามเมนู
เอ่อไข่ไข่ปลา
ลาบต้ม
บอก
เจ้านี่ลงทุนหลายแล้วฮะ
กินซื้อมาอีกอยู่
ลงทุนเลย
เออซื้อมาอีก
ลงทุนครับพี่น้องเลย
เพราะว่าสามตัวสามตัวไก่สามตัวใส่ลายเติบเครื่อง
ชุดนี้นี่ไปพร้อมกับลาบปลาเลย
อันนี้ก็ใช้เยอะ
อ่าหาหาได้มาให้ยากขี่ปลาแน่บัดนี้
มีคนให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้มาดูคุณลุงทำอาหารนะคะ
เพราะว่า วันนี้
พี่น้อง
ลงมือเองนะครับ
อันนี้ก็ต้อง
หมายความว่าถ้าไม่อร่อยก็รับผิดชอบคนเดียวคนอื่นไม่ต้องมายุ่ง
นี่
เพราะว่าอะไรมันจะบ่ต้องไปหลายคน
จับเราจะกระจับมา
บ่แซ่บกับอาจารย์วันจันทร์ผู้เดียวโลด ครับ
ต้องต้องต้องล้างดีมันออกก่อนได้ดีดีมันแตก
เอาเอาบีออกเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะเอาบีออกปลาสดครับ
อืม
ทีนี้จะต้มน้ำซุปเอาหม้อใหญ่มาครับที่นี่
ปลาสด เราจะเอาใหญ่ขนาดไหน
เอามา จะให้ตวงน้ำหม้อใหญ่เติบครับ
ก็เลือกเอาอาจารย์อาจารย์จะเอาหมอไหน
โอ้อันนี้คือบรรยากาศที่ พี่น้องก็มาสัมมนากันมาเรียนตรงนี้นะคะ
อ่ารุ่น รุ่นนี้ก็ได้
แล้วก็แล้วก็พากันร่วมแรงร่วมใจกันทำอาหารนะคะมี
ก็ เอาเกลือ
วันนี้เป็นเมนูลาบปลาต้มปลา
มันเดินน้ำไปตรงประเดี๋ยว
กับ
นะคะ
ตะไคร้
ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
หัวนั่นจะให้น้ำมันเดือดก่อน
แต่คุณลุงเป็นพ่อครัวหัวปลาไม่ใช่หัวปลานะพี่โต
เกลือให้น้ำเดือด อ่าโอ้
หัวปลา
ตั้ง
ให้น้ำทุกอย่างให้น้ำเดือดก่อน
เออหัวปลาไม่ใช่หัวปลา
หัวปลา
หัวปลา
ตั้งน้ำ
พ่อครัวหัวปลา
แม่เราก็
สับหัวปลา
โอ้ แมวหน้าโอ้มือมือเบาตา ขึ้น
เออ
อันนี้มันหน้าเรามีด
อ่า
ใต้ตกไม่มีเยอะอยู่นะคะ
แกงเยอะ
อยากหยาด
อืม
มันยังยากอันนี้
โอ้โห
โอ้ทำไมชอบยาก
อันนี้มาดูเนื้อปลา
ไม่มัน
อันนี้ปลาอีตูนปะคะ
ไปตู
แล้วอันนั้นเป็นปลานกเขาที่จะต้มใช่ไหมคะ
ปลานกเขาจะต้มอ่ากับ
เออป้าก็สงสัยว่ามันมันเหมือนนกเขาตรงไหนอ่ะ
โครงโครงนั้นด้วย
คุณลุงบอกว่ามันหน้ามันหมุมเหมือนนกเขา
โครงโครงโครงปลาอิตุด้วย
อ่า เอาเอาดีมันออกหน่อย
ครับเอาดีออกครับเอาดีออกครับ
อ่าคุณลุง ดีมันคงจะขมมากเลยอ่ะ
ใช่เพราะปลาพวกนี้ไส้จะไม่ขมนะ ยกเว้นเอาดีออกนอกจากนั้นได้
เอาดีออกเอาดีออก
เพิ่นจะตั้งหมอแล้ว
หมดเลย
ไส้ก็ล้างเหอะเผื่ออยากกินด้วย
ก็จะออกให้ นี่ไส้มัน
ไส้ก็ล้างเลยอ่ะ อย่าบอกเลยว่ามันไม่ขมนั่น
ไม่ขม เพราะว่าปลาพวกนี้มัน
<laughs> เคยทำไหมคะ
ไม่ไม่เหมือนปลานิลหรอก
<laughs>
มันไม่ไม่
เอาออก
อร่อยอยู่
เอาออกเลยคุณลุงอันไหนนี่มันเป็นตาขมไหม
เอาออก
เออ เพราะมันมันมันจะทำให้ไข่มันพลอยเสียไปด้วยนะ อืม อุ้ยนกอันนี้คือหลายแท้มันชื่อนกอะไรเนี่ย เอ๊ะทำไมมันร้องอยู่ทุกที่เลยอ่ะ สดสดเลยกระโดดลงจากเขียงอีกต่างหาก
เป็นผอก็เป็นแล้ว
โอ้โห
อะไรอีก อ๋อโอเคค่ะ
มี คุณพ่อคุณลูกนะคะนี่พี่ปอยนะคะ
เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะ
ก็มาช่วยทำตรงนี้ด้วย พี่ปอยก็มาเรียนด้วยนะคะ
สาม
แล้วก็มาช่วยทำอาหารด้วย
แล้วก็ค่าไฟที่ได้ห้าสิบบาท
เออ
เรียบร้อย
มีกำลังใจเยอะแยะเลยนะ <laughs> มีคนยื่นให้กำลังใจด้วยนะคะ
ถ้า ถ้าน้ำเดือดแล้วอันนี้ก็ใส่
เรียบร้อย
โอ้โห วันนี้ต้องเป็นอาหารมื้อที่อร่อยมากเลยนะคะ
ทุบทุบ
อ่า มีคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้
อ่าก็ต้องหั่นเด้อหอมทุบเป๊ะๆทุบเป๊ะๆครับทุบเป๊ะๆ
อ่า มันจะหอม ทุบเอานี่นะซับหัวเนี่ย
กระเทียมนั่นก็ได้ทุบเป๊ะๆ
อันนี้อันนี้ว่าสยามบาลประจิม
อะไรทุก
ผู้อภิบาล อาหารกายและอาหารใจ
อาหารกายและอาหารใจ
แซ่บบ่ได้นะ
เดี๋ยวจะนอนจะนอนสิเฮ็ด
เมื่อ
มักไก่ไว้ให้
เมื่อเรา เรียนพระคำพระเจ้าอาหารจิตวิญญาณอร่อยใช่ไหม
เนี่ย
อาหารก็ต้องอร่อยด้วยนะมันจะไม่ฝืนกัน
อ่า
พระเจ้า
อร่อยแล้ว
มันจะอ้วน
จะกินพระคำพระเจ้าย่างอิ่มแซ่บๆพอมาเจออาหารโอ้ย
อร่อยแล้วอร่อยแล้วปลอดภัยแบบ อร่อยแล้วปลอดภัยนะบ่บ่บ่ได้เข้าห้องน้ำ
เออ แต่
ปลอดภัยปลอดภัยสดสด
ยอมยอมรับว่าปลาสดมากนะครับเนื้อนี่
หวาน
ขาวที่จริงตัวนี้ก็ลาบเหนียวได้ปลาสองชนิดนี่ลาบเหนียวได้
นะ
ยังคืออะไร
แต่วันนี้เราเอาปลาอะไรนะเขาเรียกว่าปลาดำ
อะไรคืออะไร
ปลาอีกำเนี่ยมันเป็นยา
อ่า
แต่ต้องระวังตอนที่มันกระโดดลงจากเขียง
ต้มหยัง บ่จ่ายแล้วบ่
อันนี้
ด้วยเมื่อสัก
ได้เฮ็ด
อันนี้เป็นปลา
ครู่เนี่ย
มันหาอยู่ไสบ่มีบ่ได้ซื้อกระเทียมดอง
ปลาเนื้อขาวๆนะฮะเป็นเขาเรียกว่าปลานกเข้า
เจ้า เจ้านั่งลงแล้วก็ชี้ไปใกล้ๆเลย เออ
โอ้คืออะไรมัน อันนี้ปลานกเขานะครับ
ฮะ
ปลา
ปลานกเขาครับ
ปลาปลาก็ถือโอกาส
นะฮะ
สังเกตหัวมันจะเหมือนนกเขานะ
ถ่ายทำ
บ่บ่ต้องปอกแห้งปานนั้น
มันจะดูหัวมันนะแต่เป็นปลาเนื้ออ่อนที่ต้มก็ได้ลาบก็ได้
บ่ต้องปอกแห้งปานนั้น
อ่า
มีคนมีคนมาถ่ายทำเยอะ
แต่สำหรับลาบเหนียว ดี
<laughs>
ลาบเหนียวได้
ครับ
อันนี้ปลาที่จะลาบเนี่ยที่ที่สับแล้วเนี่ยเป็นปลาอีกำ
ปลาอีกำ
ทางเหนือก็จะน่าจะเรียกอีกำอยู่ ปลาอีตุอีสานเนี่ยนะ ผู้ใดซื้อว่าตูนี่ ถือล้อเรียกได้ว่าอีตู
คุณตูคุณตู
ปลาคุณตู
<laughs>
ก็คนในถิ่นแม่น้ำมูลจะรู้ชนิดปลามาก ปลาน้ำมูลมีประมาณ
สังเกตเบิ่งข้างนอก
เท่าที่ผมดูในอันนั้นเขาเนี่ยน่าจะเป็นหลายหลายร้อยชื่อ
ระหว่างปลากับ อันนี้มันดี
แล้วก็สูญหายไปแล้วก็มีที่เราไม่เคยเห็น
ศูนย์พันเหรอ
อันนี้ก็ฉีก
เป็นพันๆชนิด
ไม่ใช่ศูนย์พันใช่ไหม
สูญพันธุ์ไปก็มี
เห็นอยู่ในร้านอาหารนี่
นะแต่วันนี้เจอปลาแค่ด้วยนะครับ
เพิ่นจะหั่นแบบเคียงนะ
ปลาแค่มัน
บ่ค่อยหอมปานใด
ปลาปลาแค่ไม่ได้เรียกปลาจระเข้ใช่ไหม
มันมันเป็นปลาไม่มีเกล็ด เป็นปลาคล้ายๆจระเข้เลยปลาแค่อันนั้นก็ลาบได้แล้วก็ซอยจุ
เหรอ
นะพวกพวกทั้งหมดนี่ซอยจุอร่อยหมดเลยครับ
เอาวางไว้ใส่ เอาใส่นี่เด้อ
อ้าวทำไมวันนี้ไม่ซอยจุเราอะติ
ครับ
เรื่องอาหาร
ฮะ วันนี้ไม่ไม่ซอยจุเหรอ
อันนี้นะ
แต่ว่าหาคนมาเมียนให้ได้เด้อบัดนี้ เช็ดไว้หกแล้วมาเมียนเด้อผู้แผนกเมียน
อันนี้คือเป็น
นะ
ตั้งน้ำแล้วบ่
ปกตินะคะ คุณลุงนี่ทำอาหารเก่งมากชอบทำแต่ว่าไม่ชอบเก็บ
เดี๋ยวคนหนึ่งเขาอยู่
เด้น้ำเดือดแล้วเอา
ตัว
คนคนเก็บต้องมี
ลง
โอ้ ตัวลาบนี้ก็
ต้องน้ำต้องเดือดก่อน
ที่ไหนที่ไหนก็เหมือน
ตัว
นะ
กัน <laughs> ต้องมีคนเก็บ
ลาบนี้จะ ลาบในครกนะฮะ
นะฮะ
ในครกอย่างนี้นะครับ
นะฮะ
ในขั้นตอนนะครับ
อ่า
โอ
ขั้นตอน้ บ่แม่นตำป่าเด้แต่มันจะต้อง
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้สั้นๆนะคะเพียงเท่านี้เดี๋ยวป้าจะดูถ่ายทำที่คุณลุงทำอืม
ปรุงให้เข้ากันแล้วมันก็จะเหนียวนะครับ ทุกท่านนะครับ บ่แม่นว่าเอาไปค้นซื่อๆบ่ได้เด้
อ่า
มันมันปลาชนิดนี้นะครับ
ทำไปเรื่อยๆนะคะ
ไอ
อันนี้ปลาแดกน้ำ
น้ำปลาแดกนี้ก็ต้องเย็นก่อน
อืม
ก็เอาเอาร้อนไม่ได้นะ
เย็นเย็นเย็นแล้วเย็นแล้ว
รอดไม่ได้เลย
คืนเอาร้อนมาปรุงนี่ก็กลายเป็นลาบ ลาบสุกทั่วไปแต่ที่เราลาบนี่เป็นลาบดิบนะฮะ
อ่า อืม
ลาบดิบที่
อ่ะจริงเหรอ
เขาเรียกลาบเหนียวเป็นไหมคะ
ลาบเหนียวครับ ลาบเหนียวแต่ใส่เครื่องปรุง ถ้าเป็นทางภาคเหนือนี่
เหมือนญี่ปุ่นเลยเนาะ
ครับ
งั้นก็สุกๆดิบๆมาสิคุณลุง
เอออันนี้นะ
ก็แต่ว่าคนที่จะกินสุกเขาเราจะไปคั่วครับเราลาบ
ตักหมูออกมา
อ่า
ก่อนจริงๆแล้ว
ยิ่งลงมายิ่งเยอะ
คนไม่กินดิบก็ไม่ต้องกิน
อืม
นะก็เป็นลาบเอาไปคั่ว
เออน่าน่าจะทำให้สุกเลยด้วยนะคะ
ถ้าคนอยากลองก็ลองได้ว่าเออเราจะได้บอกคนอื่นได้ว่าลาบเหนียวเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
แม้ไม่เคยกินก็ชิมได้ครับเพราะเราจะได้ไปบอกคนอื่น
เหมือนพวกญี่ปุ่นอะ
นะ
ครับ
ปลาดิบ
ตอนนี้คุณลุงกำลังตำ
อันนี้ ซาซิมิลาบ
ตำเนื้อปลานะคะ
อย่างนี้นะผมว่าเอา ไอ้ยังก็สมิมาใส่
อ่า
ซาซิมิ
วาซาบิ
วาซาบิมาใส่
<laughs> วาซาบิ
มันนี่เธอ
แต่ว่าใส่อยู่
ครกครก
ซาซามิ
ใส่ใส่หอมห่อ
กับสาก เอาครกกับสากให้เราด้วย
หั่นข่าเราบอกหั่นข่าใส่ต้มแล้วเนาะ
ค่ะค่ะค่ะก่อนไปนะ
อันนี้เพิ่นแยกต่างหากเพิ่นสิเอา
ถ้าน้ำเดือดก็เอาไปใส่นะครับ
อืม
อย่าเพิ่งปรุงอะไรมาก
เราเรามีไอ้ตู้อันเดียว
โอ้มันคือเฮียลงผักพอดี
เอาไว้
ขา
เนี่ยนะเพราะว่าเอาซ่อนโขด ว่าเป็นอย่างเดียวเดี๋ยวก็ไปกวดมัน
วินี่เห็นพริกสาด
เดี๋ยวเกี่ยวที่
ครก
มี
เดียว
ครกมี
อันเดียว
สากใหญ่อันนี้ก็พออยู่ครับสาก
สองไหมมีสอง
ไม่มีข้างในอ่ะ
สากพอแล้ว
ข้างล่างไหมข้างล่างใต้
เป็นคนที่เฮ็ดกับกับ